ตอนนี้กำลังแพ็คของส่งแพ็คแก้วส่งนะทุกคน แต่ว่าเรากำลังหาวิธีอยู่ว่าส่งยังไงให้มันปลอดภัยนะครับ ถ้าจะซื้อกล่องมาก็
แบบเรียง
หมูว่ามองว่ามันสิ้นเปลืองวัสดุมากเกินไปนะครับ ทีแรกวางแผนไว้ว่าจะซื้อกล่อง ซื้อลังกล่องพัสดุมาแล้วก็ห่ออีปอแปะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่ในกล่อง แต่ว่ามองดูเลยว่าไอเนี้ยน่าจะอยู่นะครับ นี่น่าจะอยู่ได้หยิบให้ครูสักอันหนึ่ง เนี่ยลำพังกล่องมันแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็ข้างในนี้เขาจะห่อ เปาะแปะมาแล้วนะครับก็จะป้องกันแก้วเราได้ ในระดับหนึ่ง นี่ครับผม ปึ้ง ห่อหุ้มมาอย่างดีครับ ทีนี้เราก็มาเสริมให้กล่องเรามันแข็งแรงไม่ให้มันแตกในระหว่างขนส่งนะครับ โดยการแปะเทปกาวรอบด้านเลยนะครับ แปะเทปกาวในรอยต่อไว้เพื่อให้มันไม่ปริแตกออก นะยกเว้นเขาจะทุบนะครับผมว่าถึงโยนเนี่ยถึงโยนก็ไม่มีปัญหาหรอกนะยกเว้นเขาจะแบบเอาของหนักๆมาทับแล้วก็แบบทุบๆกระโดดเหยียบอะไรเงี้ย นะน่าจะ เป็นขนส่งที่โหดพอสมควรเจ้านั้น นะแล้วก็จะใส่ถุงอันนี้ห่อหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ รอบนี้ส่ง60ใบถ้วน นะซึ่งขายก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ว่ามารับที่หน้างานที่หน้าโรงเรียนเอ้ยไม่ใช่มารับที่นี่ นะแล้วก็ เดี๋ยวจะทำ แพ็คอีก60ใบส่งนะครับนะคุณหมูมองว่าเดี๋ยวไม่น่าจะตั้งทำเพิ่มแล้วแหละนะขายนี่หมดก็พอแล้วจบแล้ว ยกเว้นพี่แอมรับมาเกิน รับยอดมาเกินก็อาจจะต้องคืนเงินนะครับ นะเพราะว่าเหนื่อยขายของเหนื่อย
เดี๋ยวหนูมาช่วยขายค่ะ
<laughs> เหรอ
แต่ว่าต้องมีเงินเดือนค่ะ
มีเงินเดือน
ใช่เดือนละ50,000
ครับ
ใช่
เนี่ยเงินเดือนเยอะเกิน
โอ้ยหนู มีประสบการณ์นะคะเล่นดนตรีแล้วก็
เล่นดนตรีวงไหนมาลูก
เล่นดนตรีวงประถมอินดี้ค่ะ
โอ้ไอวงก่อยๆนั่นน่ะเหรอ
ใช่ แล้วก็
ยังมีคนจ้างอยู่อีกเหรอวงนั้นน่ะ
อุ้ย ก็มีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่าทุกคนจ้างได้นะคะ อร่อยไหม
อ่ะเดี๋ยวจะแพ็คส่งแล้วก็ท่านไหนที่รู้สึกว่ามันชำรุดเสียหายหรือมีการแตกมีการบุบยังไงก็ นะถ่ายภาพมาเคลมได้นะไม่ต้องส่งกลับมานะ แค่ถ่ายภาพมาให้ดู นะหลังจากที่ได้รับพัสดุแล้วนะครับว่ามันแตกเสียหายไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับบางท่านบาง กล่องแตกหน่อยนึงก็จะส่งมาเคลมแล้วหมายถึงว่าของข้างในเนี่ย ถ้าของข้างในมีปัญหาเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้คุณหมูเดี๋ยวคุณหมูส่งของใหม่ไปให้ เนาะ นะเพราะว่าเรา ว่าแค่นี้ก็น่าจะอยู่แหละนะครับจากประสบการณ์ที่ส่งของมาหลายๆปีนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าแก้วมันจะมีปัญหาไหมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สั่งมาด้วยนะครับนี่ มีแม่ค้า มีแม่ค้าที่เป็นแอดมินรับว่า
แอปทำครูค่ะ นั่นแหละ
แม่ค้าที่เป็นแอดมินว่าสวยแล้วแม่ค้าที่มาแพ็คของสวยกว่าอีกครับผม นี่ ทั้งน้องดาทั้งน้องแก้มบุ๋มหนูชื่อแก้มบุ๋มไหมลูก
ส่งน้องดาวมาทางนี้
<laughs> โอ้ยเหนื่อย หมดแรงแล้วตอนนี้ง่วงมากเลยอยากจะนอนแล้วนะครับ แต่ว่ายังแพ็คของไม่เสร็จ เดี๋ยวแพ็คของให้เสร็จก่อน
เราต้องรีบเพื่อให้ครูได้พักผ่อนเยอะๆ
โอเค ลุย